ชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ และความเป็นเอกราชจงบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมรัฐเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ประไทยของไทยจึง อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีใครมีรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติไทย ทะเลิงประเทศไทยเรา มีชัยชโย